สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel WhippingPink และคลิปนี้นะคะ เราจะมาขูดหินปูนเองกันค่ะ ใช่แล้วค่ะทุกคน ปิงนะคะได้ที่ขูดหินปูนของ Xiaomi มาแล้วนั่นเอง โอเคเออไง วิธีการใช้เนี่ยเราก็จะโหลดแอปง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเราจะใช้ คิว อาร์ code นี้เข้าไปโหลดแอปนี้ได้นะคะ ในกล่องนี้นะคะเขาก็จะมีสายชาร์จให้แล้วก็มีของที่เป็นแอลกอฮอล์ให้นะคะเขาจะมีขาให้นะคะ ขาอันนี้นะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นแอลกอฮอล์นะคะ แผ่นแอลกอฮอล์นะคะ เราจะมาลองเปิดกันปิ๊งแอะโหลดแอปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กดเปิดนะคะ เมื่อกดเปิดปุ๊บนะคะ ก็จะมีแสงไฟที่ตรงนี้นะ เขาก็จะมีวิธีบอก
日子久了，还会形成蛀牙。
เป็นการ์ตูนที่น่ารักมากๆเลย <laughs> แต่ว่าฟังไม่รู้เรื่องนะคะ
当这种腐蚀完全破坏了牙釉质，并且继续向下深入牙髓的时候，你可能就会突然感到要命的剧烈疼痛。的地基，所以还会导致牙齿松动，也是无法去除顽固的牙结石。
เขากำลังจะน่าจะบอกว่า เนี่ยมันแปรง
清除牙结石的最佳方案就是洗牙。更形象的说，洗牙相当于给牙齿做一次大扫除，
พวกเศษอาหารเนี่ย มันแปรงฟันแล้วมันแปรงไม่ออกนะคะเขาก็เลยต้องใช้อันนี้แทน
把其中的陈年老垢给挖出来，发炎肿胀的牙龈给塞满了，你看不见而已。
อืม แล้วแบบถ้าเราไม่ขูดเนี่ยมันก็จะทำให้เหงือกเราเนี่ย
洗完牙，牙结石没有了，牙龈也不肿了，牙缝自然也就露出来了。
อักเสบ บวก อ่า เราต้องเข้าไปที่บวกแน่นอน แล้วก็มีโอ้อุปกรณ์อีกสองสามอันเลยนะ ที่กำน่าจะกำลังมาใหม่ แล้วก็เราก็เลือกไปที่อันนี้นะ เราก็กด โอ้กล้องมาแล้วทุกคน ทำไมฝุ่นเขาเยอะจังอะก่อนใช้นะ น่าจะต้องใช้แอลกอฮอล์เช็ดก่อนนะคะ เขาจะมีแบ่งออกมาให้เป็นคู่ๆนะคะ ก่อนเอาเข้าไป แล้วก็หลังจากที่เอาเข้าไปแล้วเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ก็กดเปิด อ่ะ อืม กลัว น่ากลัว ก็ไม่ค่อยฮะเอ่ยอ่ะเออเออไง เฮ้ย คือมันจี๊ดเองทุกคน มันจะเข้าไปแล้วแบบ ถ้าโดนฟันแล้วมันจะจี๊ดอ่ะ แต่กล้องไม่ค่อยชัดเลย ไม่ค่อยชอบนะคะ บังคับค่อนข้างยากอ่ะ ต้องเอากระจกมาส่องเอง เฮ้ย ออก ถ้าไปที่ร้านหมอฟันเนี่ย เขาจะมี เอ่อ ที่ดูด เอ่อ ดูด เอ่อ ที่ดูด ที่ดูดน้ำลาย อ่า ถ้าโดนเหงือกเนี่ยเขาจะไม่จี๊ดนะ อันนี้คือโดนเหงือกนะคะ แต่ถ้าโดน ถ้าโดนฟันเนี่ยเขาจะจี๊ด เออ แต่กล้องไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ต้องให้คนมาจี๊ดให้นะคะ อืม ทุกคนจะบอกว่า <laughs> ทุกคนไม่เห็น แต่ <laughs> ปิ๊งเห็น อือแอบเสียวนิดๆ เริ่มเสียวนิดๆละ มันต้องมีคนทำให้ว่ะ กล้องเขาไม่ชัดเลยนะคะ เราทำให้เราแบบมองไม่เห็นน่ะ ทำได้แค่ข้างหน้านะคะ ข้างในเนี่ยต้องให้คนทำให้นะ โอ้ น้ำลาย <laughs> สรุปให้เลยแล้วกันนะคะ ว่าเครื่องขูดหินปูนอันนี้นะคะ เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับคนที่ไปขูดหินปูนประจำปีทุกปีอยู่แล้ว ขูดระหว่างปีที่แบบก่อนที่จะไปขูดใหญ่นะคะ หินปูนที่เกาะเนี่ยก็จะไม่เกาะเยอะขึ้น ควรไปขูดหินปูนก่อน แล้วอันเนี้ยเป็นตัวเสริมเหมือนคล้ายๆไม้แคะขี้ฟันอะแต่ว่าเป็นไม้ขูดหินปูนที่สามารถขูดออกได้นะคะ อันนี้ก็แบบดีในระดับหนึ่งที่ขูดพวกไอ้รอยดำๆนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยขูดได้นะคะ แต่ว่าไอ้ก้อนใหญ่เนี่ยขูดไม่ได้นะคะ เราต้องไปหาร้านหมอฟันนะ คลิปนี้ปิ๊งก็มาลองเล่นแล้วก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน แต่รู้สึกว่าทุกคนก็เห็นฟันปิ๊งหมดแล้วนะ <laughs> จี๊ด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 มันก็จี๊ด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 อยู่ในฟันเนี่ย ทุกคนไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงสุขภาพฟันปิงนะคะ เดี๋ยวปิงจะไปหาหมอฟันนะคะ <laughs> แล้วก็ไปขูดหินปูนซะให้เรียบร้อย ถ้าใครที่ชอบเครื่องขูดหินปูนแล้วรู้สึกใช้แล้วรู้สึกยังไงเนี่ย ก็คอมเมนต์มาคุยกันที่ด้านล่างนี้ได้นะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์คุยกับปิงได้นะคะ ที่ด้านล่างเดี๋ยวปิงจะมาตอบนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ชอบเจ้าเครื่องขูดหินปูนอันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจปิงทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาช่องปากกันด้วยนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
You're right. Truly I have sweet song tonight, 'cause I wanted to stay overnight. Don't be coy again. Oh, you're sweet.